ผมสวัสดีครับสวัสดี
อ่ะพี่ไฮ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่
สวั
ับ
พี่สวัสดีครับ
สดีค่ะ
เริ่มที่พี่ไฮก่อนเลยละกันครับในฐานะ
ครับผม
คนนำ
อ่า
ที่มาที่ไปของเพลงนี้เลยครับเพื่อนไม่สนิท
<laughs> อ่าที่มาที่ไปก็มาจากหนังเรื่องเพื่อนไม่สนิทเลยครับผมก็อ่าได้โจทย์มาแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปดูหนัง
อ่าฮะ อืม
ก่อนแล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศของความเป็นเพื่อนในแบบของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแล้วก็เลยเอามาตีโจทย์ร่วมกับอ่าพี่ๆทีมอ่าผู้กำกับแล้วก็อ่าพี่กรณ์ที่ชวนไปอ่าช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุยกันแล้วก็โอเคได้แบบไอเดียมาเราก็เล่าเรื่องแบบตามหนังเลยอะไรเงี้ยพูดถึงอ่า
อ่า
ความเป็นเพื่อนในวันหนึ่งที่เหมือนกับว่าถ้าไม่สนิทกันแล้วอ่ะ เราจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าในมุมมองของเด็กในวัยนั้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเพื่อนของเขาอ่ะ
อืม
มันไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายหรอกเพื่อนก็แค่เพื่อน
อืม
จะยังไงก็คือเพื่อนจะสนิทแค่ไหนก็คือเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ
เรื่องส่วนเรื่องของเนื้อหาเส้นเรื่องมันอาจจะเกี่ยวกับเพื่อนไม่สนิทอยู่แล้วแต่ใน part ของดนตรีที่ใส่ลงไปแล้วมันจะเป็นยังไงฮะ
อ่า ใน part ของดนตรีก็จะมีความเป็นแบบร็อกขึ้นมานิดนึงเป็น pop rock อะไรเงี้ยครับแล้วก็อ่าในส่วนของตัวเพลงก็จะความยากมันอยู่ที่การอ่า เอาเพื่อนๆของผมอะครับเข้ามาอยู่ใน
อ่า
ในเพลงใช่เพื่อนๆแบบว่าเพราะว่าเราเราเพื่อนเยอะไงครับเราเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันเพราะว่าเออจะให้เพื่อนอยู่ตรงไหนดีนะอะไรเงี้ยใช่ก็ก็วางวางไว้อะไรเงี้ย
เพื่อนทั้งหมด อ่าฮะ
ใช่
เลือกเลือก
งั้นก็ในครั้งนี้เนาะรวมไอดอลจากหลายวงเลยอยากจะให้แบบว่าเอ้ยมีใครกันบ้างเอ่ย
ใช่ครับไอดอลคนแรกก็เป็น High Paper Plane ใช่วงร็อกเราวงร็อก ใช่ก็อ่ามีน้องอาอายที่ติดงานนะครับคนแรกแล้วก็มี
แพทลาสครับผม
แอดลาส
พี่มาพิกซี่ค่ะ
ครับ
กีตาร์ New Country ครับ
ครับ
อโปเจ็ดแปดเก้าเทมีครับ
ครับ
เป็นครับพอรวมเหมือนจักรวาล ไอดอลทั้งหมดมารวมด้วย
ใช่จริงๆก็เดบิวต์เป็นอีกวงหนึ่งได้ เนาะเพื่อนเนาะ
เออ เอาถามพี่ไฮนิดนึงแล้วกันค่ะปกติก็คือเราจะเป็นหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนม
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้เป็น
โตขึ้นมาอีก step
เป็นฟันแท้
เป็นเป็นเหยียบมาเป็นฟันคุดแล้วครับ
ฟันแท้ ฟันคุดเลย
มีไหม
ฟันคุด
ไม่มีไม่มีเป็นฟันแท้ใช่ โอ้เป็นหัวหน้าหมดตลอดเลย ใช่ใช่
ยังไงคะแบบว่ามีการแบบว่าเพราะว่าแต่ละคนนี่คือโอ้โหแต่ละวงเขาดังๆกันทุกคนเลยเลือกคัดสรรยังไงเอ่ยที่จะมารวม
จริงๆก็พี่ๆจากทีมภาพยนตร์ก็เขาก็จริงๆเขาเลือกไปแล้วเพราะว่าแต่ละคนน่ะมี character ที่โดดเด่นมากๆอยู่แล้วแล้วผมก็รู้สึกว่า ความความความยากมันก็ไม่ได้เป็นความยากขนาดนั้นแล้วเพราะว่าต่อให้เราจับวางคนไหนไปวางตรงไหนอ่ะเขาก็จะมีอ่า identity ของเขาอะไรเงี้ยครับก็จะแบบว่าฟังเราก็จะรู้เลยว่าเป็นเขาเป็นคนนี้
อ่า อืม
แม้ว่าจะเป็นผู้ชาย อ่าหลายๆคนหรือว่าเป็นผู้หญิงสองคนเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อคนนี้เป็นพิมมานะคนนี้เป็นอาอายนะอะไรเงี้ยครับใช่แต่ละคนก็ผมว่าเขาน่าจะเลือกจากความดังแหละแต่ละคนดังกันอยู่แล้ว
เออ
ใช่
แสดงว่าแต่ละคนมีมีบุคลิกที่เข้ากับท่อนเรื่องท่อนร้องท่อนนั้นไปอยู่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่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 ด้วยครับผมก็เลือกท่อนที่มีคำหยาบคายนิดนึงให้ให้เพื่อนผมไป <laughs> เพราะว่าผมพูดหยาบคายไม่ค่อยเข้า
อ่
อ๋อ
อ๋อ
า งั้นอ่ะมาเริ่มทีละ
โยน
มาเริ่มทีละคนเลยอ่ะมาจากอัดก่อนเลยครับ
<laughs> เหมือนเหมือนผ่านไปเลย อ่า
อ่ะ
อาจจะน้องแทดก่อนเลย
อ่า
อาแท็กก่อนเลยครับ
ค่ะ
ท่อนท่อนเพลงเป็นประมาณไหน
อ่า
อ่ะ
ท่อนเพลงจริง
ท่อนแรกเลย
อ่ะท่านแรกเลย
ใช่ท่อนเปิดเลยก็กดดันนะครับที่ได้รับท่อนแรกไม่คิดว่าจะได้เปิดแต่ก็เป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าเป็นรอบแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ฮายพี่ฮาย Paper Planes แล้วก็
เออ อืมเอ้ย อย่าไกลกันขนาดนั้นเลยเรียกไฮ
อ่า เพื่อนเพื่อนฮายได้ไหม
เพื่อนไฮเพื่อนไฮเพื่อน
โอ้ไม่ขอโทษครับ แล้วก็ใช่เขาก็มีเพื่อนฮายเป็นไอดอลมาตั้งนานแล้วครับผมใช่แล้วก็พอได้ร่วมงานก็ดีใจมากๆครับแล้วก็
ครับ
งานครั้งนี้ก็สนุกมากๆเลยครับผม
ครับผม
อ่ะมาค่ะ
ของพี่มาเป็นท่อนแรปค่ะ แล้วก็มีร้องนิดหน่อยค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็สนุกมากๆวันอัดก็โชคดีด้วยค่ะ ที่เคยร่วมงานกับพี่ไฮมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย เป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆอีกทั้งห้าคนด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทาง จี ดี เอช มากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ
อืมครับ
happy มากเลยค่ะ
เพื่อนสนิทตัวจริงเพื่อนสนิทที่ไฮ
ครับก็ จริงๆท่อนท่อนของต้านะครับ ก็เปิดด้วยคำว่าช่างแม่ง
อ่า
ใช่ครับก็เฟี้ยวดีครับ
คือต้องบอกก่อนว่าเด็กๆอะครับเหมือนกับว่าโอ้พูดแล้วดูแก่ แล้วเขาไม่คิดอะไรมากอะเขาเหมือนเขาไม่มานั่งบอกว่าเพื่อนมันคืออะไรหรอกเขาก็แค่รู้ว่าคนนี้ก็เพื่อนคนนี้ก็เพื่อน
นี่ไงครับ
ถึงเวลามันก็แค่แบบว่าอยากได้อะไรมันก็ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยไม่ต้องมาโอ๊ยเลิกพูดเยอะอะไรเงี้ยไงพวกพวกเราก็เพื่อนกันอะไรประมาณเนี้ยก็เลยคิดว่าน้องน่าจะน่าจะทำได้ดีตรงนี้ใช่ครับ
ปกติกีตาร์ก็แบบมาสายลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะครั้
ใช่
ใช่ใช่
งนี้มาแบบกับเพื่อน
ก็จริงๆไม่ไม่ไม่ถนัดครับ แต่ว่าเต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่
จริงๆตอนตอนตอนน้องกีตาร์ร้องผมก็บอกให้เขาร้องแบบเป็นตัวเขาเลยนะเพราะว่ามันก็จะเป็น character ของเขาไปเลยอะไรเงี้ยคนก็จะรู้เลยว่าเป็นน้องอะไรเงี้ยครับ
อาโป
ๆโฟลูก
อ๋อ ก็ ของโฟก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่าได้มาแรปอะไรอย่างเงี้ยครับแบบพลิกบทบาทอย่างในรายการก็จะเห็นว่าทุกคนอาจจะเห็นว่าโฟแบบร้องบ้างเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแรปยังไม่ได้เห็นขนาดนั้นก็มีโอกาสได้แรปแล้วก็ขอบคุณพี่ฮายด้วยครับที่ให้โอกาสได้โฟแบบมีบทบาทใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณ
อืม อ่า
จี ดี เอช นะครับ
ครับ
วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี กันนะครับ
ครับผม
เอ็ม วีเพลงนี้จะเป็นยังไงครับพี่หาย
อ่าจริงๆอ่ะอ่าอยากให้ไปติดตาม เพราะว่า เอ็ม วี จะ on วันที่อ่า
เก้าตุลา
เก้าตุลาแต่ว่าถ้าเล่าคร่าวๆก็แน่นอนว่า represent ความเป็นเพื่อนเล่าเรื่องถึงความเป็นเพื่อนในแบบของหนังเรื่องนี้นะครับผมว่าแบบว่าโอเคอ่าเนื้อเพลงแต่ละคนแต่ละท่อนออกมานำเสนอยังไงอ่า mood ของอ่าเพลงรวมๆมันจะแบบว่า เป็นความเพื่อนที่ไม่ได้แบบเป็นผู้ใหญ่มากๆ อย่างที่บอกมันคือเหมือนก็เล่าในแบบของเรา
อืม
แต่ละคนก็เหมือนออกออกมาพูดคุยกันอ่าที่มาก็คือเหมือนแต่ละคนเป็นเพื่อนต่างวง
อืม
ที่เป็นเพื่อนไม่สนิท เราจะมาพูดคุยกันยังไง จะมาบอกอ่ามาเล่าความเป็นเพื่อนในแบบของตัวเองยังไง หนังก็จะเล่นไปในทางนั้น แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีอ่าอ่าพี่ๆนักแสดง
นักแสดง
พี่ๆใช่
พี่พี่พี่
พี่ๆนักแสดงด้วย
พี่พี่น่าจะ
เขาก็เหมือนกับว่ามันก็จะเชื่อมกับหนังในเรื่องของอ่าการที่เหมือนแบบรวมตัวกันมาสร้างหนังดังนั้นมันก็จะมีความ relate กันอยู่ ใช่ใช่ครับ ความสนุกสนาน
อย่างนี้ อย่างนี้เนอะเราต่างเราต่างวงเนาะที่แบบโอ้โหแตกต่างกันไม่คิดว่าจะมารวมตัวกันได้ใน เอ็ม วี นี้
ครับ
ยังไงบ้างคะน้องฮาย
ก็ส่วนตัวผมเองอ่ะไม่ค่อยมองถึงความแตกต่างขนาดนั้น ผมว่าดูเอ้ยโอเคแบบว่าเข้ากันอยู่อะไรเงี้ยดูตอนแรกผม list มามีน้องแทนมีนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยอ๋อเป็นไอดอลเอ้ยงั้นก็ไม่ยาก
อ่า
ใช่เราก็รู้สึกว่าเออเราเราเป็นไอดอลมาอยู่แล้ว เราก็เลย <laughs> รู้สึกว่ามันไม่ยาก เราแบบเราเนี่ย <laughs> รอยสักก็ <laughs> ก็ไม่เหมือนคนอื่นแล้ว เรามาเต็มคอเลยแล้วน้องๆมาแบบเกลี้ยงๆเลย
เราเป็นหัวหน้าแก๊งไงพี่ฮาย
ใช่
แต่แล้วเป็นหัวหน้า
หัวหน้าแก๊ง
เหมือนเหมือน
ก็ต้องแล้วแหละ
เหมือนพี่ฮายสนุกสุดเลยได้มาเจอน้องๆได้มาแบบ
เจอเพื่อนๆเจอ
ครับ
วัยเดียวกัน
เพื่อน
ใช่ก็มามารับความเป็นเด็กผมอย่างที่เคยแบบพูดไปในหลาย ๆ ที่ครับผมรู้สึกว่าวันหนึ่งที่ผมโตขึ้นนะสิ่งที่มันขาดไปคือ ความกล้าและความไม่คิดอะไรแบบเด็กๆมันมันมันเพิ่มโอกาสความเป็นไปได้ในชีวิตมาก
อ่า
ๆ การเป็นเด็กอะครับเพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันเสี่ยงหรืออะไรเขาคิดว่ามันก้าวไปได้มากมายอ่ามากขนาดไหนอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเออวันเนี้ยเรามาซึมซับบรรยากาศความเป็นเด็กเข้าไปอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับได้มาทำงานกับน้องๆ แล้วที่สำคัญคือผมเป็นแฟนของ จี ดี เอช อยู่แล้วด้วย
อ่า
เขาก็เป็นแบบ หนังที่แบบว่าเป็นค่ายที่แบบว่าทำหนังเข้ากับวัยมากๆ แล้วผมก็รู้สึกว่าเออการได้กลับมาดูหนังของเขาอีกรอบหนึ่งมันคือแบบ ผมประทับใจเรื่องนี้มากนะ ผมพูดตรงๆว่าผมอยากให้ทุกคนได้ดูได้รู้สึกแบบที่ผมรู้สึกในวันนั้นนะแล้วแบบเดินออกมาแล้วทำเพลงอะมัน
น้องๆ
อ่าอ่ะ
น้องๆมาทำงานกับ
อืม
part ของกับนักแสดงร่วมกันเป็นไงบ้างครับ
เจอนักแสดงมากี่
วันนี้เพิ่งเจอวัน
อ่าเป็นนักแสดง
วันแรกใช่ไหม
ๆวันแรกใช่
เป็น ไงบ้างครับเป็น
วันแรกก็
อ่ะเอาโปก่อน
ไงบ้าง
น่ารัก
ไหมโปก่อนอ่ะ
อืม
เออโฟก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าแบบเรารู้ว่ามีนักแสดงคนไหนมาบ้างแต่ก็ยังไม่เคยแบบเจอกันสักทียกเว้นแต่ว่าพระเอกของเราคือว่าเขาก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแต่ก็
อ่า
ไม่เคยเจอกันสักทีคาดกันตลอดครับวันนี้ได้มาเจอก็ตื่นเต้นมีแต่แบบตัวท็อป
ตัวท็อป
การทำงานกับเขาเป็นไงบ้างครับผม
สนุกครับสนุกมากทุกคนทำงานสนุกมากแบบชิล
เพราะปกติเราเป็นทูต T-Pop เนอะตอนนี้เราจะเอื้อมมาเป็นทูตในสายอื่นๆต่อไหม
อ่า ก็สบายมากครับยินดียินดีรับหน้าที่นี้ครับ
<laughs>
อ่ะคนต่อไป
ครับจริงๆก็ตื่นเต้นตั้งแต่วันเจอ ไอดอลแต่ละคนแล้วครับก็มีความเกรงๆอยู่ครับแล้วก็พอมาเจอพี่ๆนักแสดงก็ยิ่งเกรงเข้าไปใหญ่ครับแต่ว่าก็
เออ
joy มากครับแล้วก็สนุกมาก
แต่อย่างจริงๆเหมือนเราแบบว่าน่าจะเหมือนมาโคจรเจอพี่ๆศิลปินวงอื่นกันแบบน่าจะคนละทางเนอะอย่างเราเป็นแบบว่าตัวท็อปสายลูกทุ่งดูกันที่แต่มาเจอขาฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมด้วยกัน
ก็ ฮาดีครับ
ค่ะ
ตลก ครับ
ไอเป็นไอดอลสายฮา
ฮาฮาครับใช่ครับ
สายหาสายหา
อย่างอย่างพิมมาล่ะคะ
ก็ดีใจค่ะจริงๆก็เป็นแฟน จี ดี เอช เหมือนกันค่ะแล้วก็ พอพอรู้ว่าแบบโอ้ยเขาสนใจที่แบบอยากจะให้เราไปร้องเพลงประกอบแล้วก็ดีใจมากแบบคุยกับทุกคนอวดแม่คนแรกเลยค่ะว่าแบบหนูจะได้ร้องเพลงให้ จี ดี เอช เลยนะอะไรเงี้ยเพราะแบบเราก็ดูแบบค่ายนี้มาตั้งแต่แบบเราอยู่ที่โรงเรียนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็วันนี้ได้เจอกับเพื่อนๆที่เป็นอ่านักร้องด้วยนะแล้วก็ได้เจอกับ เอ่อพี่ๆนักแสดงค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราก็ติดตามผลงานเข้ามาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ได้เจอตัวจริงก็ เห็นการทำงานของเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ชื่นชมแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าส่วนตัวของผมก็คือ ตอนแรกที่ได้รับข่าวคือดีใจมากๆเพราะว่าวันนี้ทุกคนพูดแหละผมว่าทุกคนก็ love จี ดี เอช อยู่แล้วครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณ จี ดี เอช มากๆเพราะว่าเราเป็นศิลปินเนาะ T-Pop อะไรเงี้ยเราไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกับนักแสดงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เราเป็น T-pop เหมือนกัน
ซึ่ง ใช่ซึ่งแบบ <laughs> ซึ่งเอ่อโปรเจกต์นี้ทำให้เราได้รู้จักคนใหม่ๆ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ก็อย่างที่พูดก็คือนักแสดงพี่ๆทุกคนก็คือน่ารักมากๆ nice มากๆ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกับทุกคนเลยครับผมก็เป็นเกียรติมากๆเหมือนเดิมครับ
เรามีแววที่จะแบบว่าโดนจีบเป็นพระเอกพระเอกหนังบ้างไหมหรือยังไง
ก็ ถ้าเกิด จี ดี เอช ขาดนักแสดงแพทแอตลาสพร้อมตลอดครับ
อ่า
โอเคอ่ะงั้นไหนๆเพลงก็ออกไปแล้วเนอะเดี๋ยวมีวันที่เก้าเราติดตามกันนั้นวันนี้ขอสักหนึ่งท่อนดีกว่าอ่
อ่า
ได้เลย ได้เลย
า
หาคีย์ โอเค one two three four
เพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
เย้ ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะงั้นขอฝากเลยค่ะฝากที่จะแบบว่ารอติดตาม เอ็ม วี วันที่เก้าเนอะค่ะแล้วหนังด้วย
ครับผม โอเคหนังฉายวันที่ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบหก
สิบ
ยี่สิบหกยี่สิบหก
ตุลา
ตุลาโอเค ครับผม
ครับก็ฝากเพลงของเราด้วยนะครับเพื่อนไม่สนิทนะครับก็จะมี
ครับผม
เอ็ม วี ปล่อยวันที่ เก้าตุลาคมนี้ครับแล้วก็หนังนะครับจะเข้าฉายวันที่
เก้า ครับ
ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ใช่อยากให้ทุกๆคนไปดูนะครับเพราะว่าเรื่องนี้นะครับพี่อาต้านะครับเป็นผู้กำกับนะครับที่สำคัญเป็นการเชิญนะครับผมจากผู้กำกับ เอ็ม วี มาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะครับเรื่องแรกและที่สำคัญมันว้าวตรงมันเป็นเรื่องแรกของเขาแล้วเขาทำได้ดีขนาดนี้นะครับผมอยากให้ไปดูมากๆนะครับผม
ใช่ ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยครับ
ถ่ายรูปเลยค่ะ ค่ะพี่ค่ะขอ